ถ้าผมรักคุณจะผิดมากมาย รักด้วยหัวใจ แม้ไร้สิทธิ์หวงและห่วง แอบซ่อนเร้น เหมือนเป็นความผิดใหญ่หลวง เก็บไปฝันในสวง ขอเป็นเพียงชู้ทางใจ ทุกวันต้องการเพียงแค่ได้เห็น ไม่เคยคิดเป็น เพื่อนนอนแนบเคียงชิดใกล้ เจ็บมามากนัก รักเอ่ยมิเคยสมใจ เจ็บอีกหนเป็นไร คงทนได้เช่นเดิม ชู้ก็เป็นแค่ชู้ทางใจ ศาลอาญาแห่งไหน คงไม่ให้รักโทษเพิ่ม องค์การความรัก มิได้ตราห้ามแต่งเติม จึงเป็นสิทธิ์แต่เริ่ม ที่ผมจะแอบรักคุณ หากคิดแค้นเคืองก็จงอภัย คิดว่าเห็นใจ โปรดคลายระแวงเคืองคุณ อย่าห้ามความรัก โทมันห้ามยากนะคุณ ปล่อยให้ผมว้าวุ่น รักคุณต่อไปเถิดนา